ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สกายแล๊บรีวิว เมื่อเข้ามาสู่ช่องของผมแล้วก็จะมีวิดีโอแนะนำสินค้ามากมาย ถ้าท่านต้องการสินค้าก็ให้คลิกที่ตะกร้าเหลืองเลย นอกจากนั้นผมยังได้รวบรวมสินค้าไว้ในพื้นที่แสดงสินค้า คลิกเข้าไปที่พื้นที่แสดงสินค้าเพื่อจะดูสินค้าเพิ่มเติมที่ผมได้จัดหาจัดเตรียมไว้ให้ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าในครัวเรือนที่ลับมีดอเนกประสงค์ ลับมีดคมกริบได้ภายใน 10 วินาที เครื่องล้างรถ สารชีวภัณฑ์สำหรับกำจัดมด กำจัดปลวก กล้องวงจรปิด สมุนไพรไล่แมลง ไม่เป็นอันตรายต่อคนทั่วไป เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ถุงเท้า รองเท้า เจลกำจัดมด เตาแก๊สปิกนิกสำหรับใช้กับแก๊สกระป๋อง สำหรับสายแคมปิ้ง นอกจากนั้นยังมีกระปุกเก็บความเย็น เก้าอี้พกพาสะดวกกางง่าย น้ำยาล้างรถ เก้าอี้ทรงอ้วน เก้าอี้ที่แข็งแรง รับน้ำหนักได้ 150 กิโล เลื่อย SK5 เลื่อยที่คมกริบในสมัยนี้ ไฟแช็กไฟฟ้า ไฟแช็กรุ่นใหม่ ไม่ต้องเติมแก๊ส ไม่ต้องเติมน้ำมัน ที่ลับมีดอเนกประสงค์ คัตเตอร์เลียน เข็มขัดผ้า เข็มขัดยุทธวิธี หูฟังเบสโปรแม็ก ที่ล้างรถ รวมทั้งไฟโซลาร์เซลล์ ไฟที่ค่าไฟ 0 บาท มีดปังตอสับได้สับดี ที่ชั้นวางของก็มีเด้อ ยาย้อมผมก็มา แว่นกันแดดชิมาโน่ก็มี ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนเด้อ